ก็ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศคลิปสั้นทันเวลากับสบายสบายสไตล์อดุลนะครับ เช้านี้มาใน ส่วนของชุดปั่นจักรยานเลยนะฮะ แต่เช้านี้จะไม่ปั่นจักรยานครับอยากจะ ชกมวย <laughs> ก็แม่ไม้มวยไทยก็จะมีหลายๆท่าด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็น ชกจระเข้ฟาดหางตีเข่านะครับอย่างนี้ต้องตีเข่านะฮะพูดถึงการตีเข่าก็จะนำเสนอ ท่านผู้ชมที่เราเข้ามาออกกำลังกายนะฮะก็คือท่าตีเข่าเนี่ยแหละครับแต่เราจะไปช้าๆสำหรับวันนี้ครับเริ่มต้น กางขาอยู่พอประมาณนะครับท่าตีเข่าก็จะอยู่ลักษณะของการตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็จะทำช้าๆถ้าพร้อมตามมาเลยครับ 1 2 3 4 5ทันไหมครับ ช้าๆนะ เราก้าวนะฮะ ก้าวขาพอประมาณพร้อมที่จะตีเข่าแล้วก็แขนก็อยู่ข้างบนนะครับเวลาตีเข่าปุ๊บแขนก็กลับมาด้านหลังเพื่อ เหมือนกับการแกว่งแขนเพื่อให้เป็นการผลักดันให้ร่างกายเราไปอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วแรงผลักดันเราก็จะพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับ ลองอีกทีครับพร้อมเริ่มเลยครับ 1 2 3 4 5เปลี่ยนด้านครับ พร้อม 1 2 3 4
มันเป็น20เถอะ
5เปลี่ยนด้านครับสำหรับมือใหม่เริ่มใหม่ๆก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะครับอาจจะเพิ่มทีละ5นะเริ่ม นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนด้านครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะเป็นยกละ5ครั้งเพิ่มเรื่อยๆเป็นยกละ6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้งนะฮะ จนว่าเรารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วแล้วก็มีการพักยกพักเบรกแล้วก็ทำต่อนะฮะ ประโยชน์ของท่าตีเข่านะครับก็จะทำให้เราได้ เกือบทุกส่วนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ขาน่องสะโพกเอวนะฮะลำตัวนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะฮะอย่างนี้ต้องตีเข่าไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีแล้วเป็นท่าที่ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ด้วยนะครับอย่าลืมออกกำลังกายนะครับวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ โรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ก็ต้องออกกำลังกายเองนะครับทำเองนะฮะแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ